สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมโคบาลนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอีกคือเก่านะครับ เกี่ยวกับข่าวสารเรื่องงัวนะครับ โดยเฉพาะโคงัวเนื้อนะครับ โคเนื้อในประเทศไทยนะครับ ซึ่งถ้าเฮามีข้อมูลจักหน่อยก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้โคบาลก็จะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เขาว่ากันว่านะครับ เปิดข้อมูลโคเนื้อนะครับ ในประเทศของเฮานะครับ ในช่วงปี 67 นี้ 4 เดือนแรกนะครับ พบว่ามีจำนวนงัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้อง งัวมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกมื้อนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เกือบ 10 ล้านโตนะครับ งัวทั่วภูมิภาค เพราะว่าเวลาเลี้ยงงัวเนาะนะครับ ถ้าเกิดเฮามีงัวแม่สาวหรืองัวแม่แล้วนะครับ ยิ่งมีจำนวนมากเท่าใดนะครับ ปริมาณการเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหรือหลายเท่าตัวนะครับ ยิ่งมีหลาย จำนวนเงินก็ต้องเพิ่มขึ้นหลายนะครับ ประกอบกับการขายออกนั่นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา งัวบ่เป็นราคาก็คือพยายามจะบ่ บางทีขายออกบ่ได้จั่งซี้นะครับ ก็จะเฮ็ดให้งัวเพิ่มขึ้นนะครับ เปิดข้อมูลนะครับ โคเนื้อในไทยนะครับ 4 เดือนแรกของปี 67 นะครับ พบว่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ กรมปศุสัตว์นะครับ รายงานข้อมูลเกษตรกรผู้เลี้ยง 2567 นะครับ เผยจำนวนงัวเนื้อนะครับ และเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนื้อในประเทศไทยตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเมษานะครับ อันนี้ผมจะเว้าข้อมูลก็ให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารกรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ทั้งนี้มีจำนวนงัวเนื้อนะครับ และเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนื้อเป็นจั่งซี้นะครับ ในเดือนมกรา 2567 นะครับ คนไทยมีงัวเนื้อนะครับ ทั้งหมด 9,739,215 ตัวนะครับ และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนื้อนะครับ ถึง 1,422,288 คนนะครับ ถือว่าหลายนะครับ แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2567 ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ จากงัวมีจำนวน 970,000 ในเดือนกุมภา 2567 งัวก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น 9 ล้านนะครับ 9 ล้านตัวที่นะครับ 9,089,462 โตนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนทีละแสนกว่าโตเลยนะครับ และก็พบมีคนเลี้ยงงัวเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1,430,928 คนนะครับ ซึ่งพบว่าคนก็เลี้ยงงัวตอนนั้นก็เพิ่มขึ้นอีก ขยับขึ้นมาในหลักหมื่นนะครับ ต่อมาในเดือนมีนา 2567 นะครับ งัวกับจำนวนงัวก็เพิ่มขึ้นนะครับ 9,893,010 โตนะครับ ก็เพิ่มขึ้นที่แรกเพิ่มขึ้นหลักแสนนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนหลักเกือบแสนคือกันครับ และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ กว่า 1,438,257 ราย คนเลี้ยงงัวก็เพิ่มขึ้นนะครับ ล่าสุดในเดือนเมษายนนะครับ 2567 ก็พบว่ากับมีงัวเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ ในหลักแสนโตนะครับ เป็น9ล้าน9แสนกว่าโตนะครับ และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็เพิ่มขึ้นนะครับ 1,446,000 คน 6 รายนะครับ ปัจจัยเหล่านี้แสดงให้เห็นว่างัวไทยนะครับ มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในสรุปแล้วในเดือนเมษาคือยังมีงัวนะครับ กว่า9ล้าน9แสนล้านกว่าตัวนะครับ และมีเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ มากกว่า1ล้าน4แสนรายนะครับก็จะเฮ็ดให้จำนวนงัวของเฮาเพิ่มประชากรมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮาผู้มีงัวแม่สาวนะครับ ต่างๆนะครับก็เลี้ยงไว้นะครับพอมันแพร่ออกลูกมานะครับ ก็คือมันเป็นจำนวนเท่าโตหรือหลายเท่าโตนะครับงัวบ้านผมนี่นะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ก่อนผมเลี้ยงจากจำนวน 3-4 โตนะครับ 3-4 โตภายในระยะเวลาปี 2 ปีนะครับ ผมมีงัวอยู่ 2 ปีนะครับ มี 10 กว่าโตนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขายออกแล้วก็ให้เหลืองัวเฉพาะงัวที่ผมต้องการสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ ให้ลดปริมาณจำนวนลง เห็นบ่ล่ะครับว่าในขณะที่งัวในประเทศบ้านเฮามีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วรายงานบอกว่าก็ยังมีคนเลี้ยงงัวเนื้อมากขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเฮ็ดให้ประชากรงัวในประเทศของเฮาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ประกอบกับการขายออกนะครับ ขายออกนี่ยังขายออกบ่ค่อยได้ บ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศยังส่งออกได้บ่ดีเท่าใดนักนะครับ หรือคนมาซื้อได้บ่ดีเท่าใดนัก ได้ราคาบ่ดี ก็จะเฮ็ดให้งัวนะครับอยู่ในประเทศของเฮายังหลายอยู่นะครับ แต่ว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่างัวจะปริมาณลดลง เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมีพ่อค้านะครับ พ่อค้าคนกลางนะครับชาวต่างประเทศเข้ามากว้านซื้อ บ่ว่าจะเป็นเวียดนาม กัมพูชาหรือทางแขกนะครับ น่าจะเป็นซาอุนะครับ ซาอุดีอาระเบียเข้ามากว้านซื้อ ก็จะเฮ็ดให้งัวจำนวนเริ่มลดลงแล้วนะครับ แน่แล้วนะครับตอนนี้ สำหรับมื้อนี้โคบาลกะมาเล่าสู่มี่สู่น้องฟังนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารด้านงัวนะครับ ถ้าเฮารู้ข้อมูลทิศทางนะครับ บ่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องงัวต่างๆนะครับ เฮาก็เอามาประกอบในการพิจารณานะครับ ว่าแนวโน้มอนาคตมันสิเป็นจั่งใดนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็คือเวียดนามนะครับ แล้วก็ต่างประเทศกัมพูชาหรือประเทศอื่นๆ เริ่มเข้ามาซื้องัวเฮามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการระบายงัวออกในประเทศนะครับ โดยเฉพาะงัวปริมาณงัวที่เพิ่มขึ้นกับคนซื้อนะครับ เมื่อคนซื้อกว้านซื้อหลายๆแล้วนะครับ ก็จะเฮ็ดให้งัวมีจำนวนน้อยลงนะครับ งัวเริ่มน้อยลง แล้วก็พ่อค้าเพิ่นเริ่มเข้ามาแข่งขันในการกว้านซื้อนะครับ ก็จะมีการต่อรองราคากันนะครับ ก็จะเฮ็ดให้งัวนั้นจะขยับสูงขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเฮาก็ต้องมีไว้นะครับ เพื่อที่จะว่าให้เฮาตัดสินใจเลือกในการว่าเฮาจะเก็บงัวไว้ขาย หรือเฮาจะขายออกดีในระยะเวลา ใน